ตัว INTUCH นะคะโดยโฟกัสที่ไทยคมค่ะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจดาวเทียมแต่ปรากฏว่านาทีนี้วันนี้กลายเป็นธุรกิจดาวเทียมค้างอวกาศไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามรสุมลูกใหญ่เรื่องของการฟ้องร้องและไม่สามารถที่จะส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรได้ใหม่ๆแล้วนะคะส่งผลทำให้ลูกค้าลดลงค่ะแล้วก็กระทบรายได้กำไรถึงขั้นขาดทุนเลยทีเดียวค่ะล่าสุดมีข้อมูลมาก็คือว่าไทยคมแจ้งตลาดหลักทรัพย์รวมไปถึง
ครับ ครับ
INTUCH ด้วยนะคะโดยรายงานว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส นะคะมีการฟ้องร้องสองบริษัทนี้ค่ะในกรณีที่ยังไม่ส่งมอบดาวเทียมไทยคมห้าให้กับทางด้านกระทรวงนะคะจึงคิดเป็นค่าเสียหายหรือค่าปรับต่างๆรวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
แล้วก็ราคาของดาวเทียมเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะโดยนับตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปซึ่งเรื่องนี้ก็มีการถามกลับไปที่ไทยคมว่ายังไงไทยคมบอกว่ายังไม่จำเป็นจะต้องตั้งสำรองทั้งหมดเพราะว่ายังเป็นแค่การยื่นคำร้องไปที่อนุญาโตตุลาการซึ่งยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการหรือว่าคณะที่จะมาตรวจสอบคดีนี้ใดๆทั้งสิ้น
อืม ครับ
ดังนั้นคือไทยคมเขายังมองว่าเขายังมีสิทธิ์สู้ด้วยคือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นนะคือดาวเทียมไทยคมห้านะคะมันใกล้ที่จะหมดอายุแล้วมันมีหมดอายุกับหมดอายุสัญญาแต่หมดอายุใช้งานมันมาก่อนก็คือครึ่งปี
อืมอืม คือ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
หมดอายุใช้งานไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าให้ส่งมอบคืนได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยคือต้องใช้ต่อจนถึงปี หกสี่เนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบางอย่าง
ครับ
ทางกระทรวงก็เสนอว่าให้ตัวไทยคมเนี่ยใช้ power bank นะคะทำให้มันมีความชัดมากขึ้นในการส่งสัญญาณ
อ่า อ่า
แต่มูลค่าการทำ power bank เนี่ยมันสูงถึง สี่ร้อย ล้านบาทไทยคมมองว่า
ไทยคมก็เลยไม่ลงทุน
ใช่ค่ะเขาบอกมันเหลือแค่ปีเดียวก็เลยไม่ลงทุนก็เลยเป็นคดีฟ้องร้องกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่มันยังไม่หมดแค่นี้คุณเอก
อ๋อ ครับ
เพราะว่าตอนนี้ดาวเทียมของตัวไทยคมอ่ะมันมี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวห้า
ครับ
มีปัญหาแล้วและสี่เนี่ยก็จะใกล้หมดอายุแล้วซึ่งประเด็นตรงนี้มันเลยกดดันแล้วข้ามมาที่ตัวหก
หก
หก ก็ใกล้หมดอายุคือแต่ว่ามัน
หมดเจ็ดห้านะ
เจ็ดห้า เจ็ดห้า แต่ต้องบอกมันเหลือแค่ตัวเดียวเพราะว่าอีกสองตัวคือเจ็ดกับแปดเนี่ยมีการฟ้องร้องกรณีสัญญาเพราะว่าเขายืนยันว่าของไทยคมนะคะไม่ใช่สัญญาภายใต้สัมปทานแต่กระทรวง ดี เอส บอกว่ามันคือสัญญาภายใต้สัมปทาน
กระทรวงดีอีใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ ดี เอสนี่แหละค่ะก็เลยบอกว่ามันอยู่ภายใต้สัมปทานดังนั้นเนี่ยมันก็เลยการโต้แย้งเกิดขึ้นผู้ลงทุนหรือว่าใครที่เป็นลูกค้าไม่มั่นใจเพราะคุณไม่มีสินค้าไม่มีบริการเป็นดาวเทียมในอนาคตให้เขารองรับมันก็เลยทำให้ตัวเลขลูกค้ารายได้มันลดลงไปเรื่อยๆแล้วธุรกิจนี้ดูแล้ว
ครับ
ของใหม่ไม่เกิดอ่ะคุณเอก
ผมผมเล่าให้คุณฟังงี้
อ๋อ
ธุรกิจลักษณะนี้เขาเรียกว่าธุรกิจสัมปทานในตลาดหุ้นมีตัวอย่างตัวนี้เป็นตัวที่อย่างน้อยตัวที่สองละ
ค่ะ อ่าค่ะ
ตัวแรกไปธุรกิจสื่อทีวีคล้ายๆอย่างเราเนี่ยแหละ
เออ
นะครับราคาหุ้นเมื่อมีการเปลี่ยนสัมปทานนะ
ค่ะ
จากห้าบาทขึ้นไปสามสิบเอาคร่าวๆนะ
ค่ะ
แล้วพอเปลี่ยนสัมปทานอีกแบบนึงนะจากสามสิบลงมาห้าบาทแล้วก็หายไปเลยไม่ต้องบอกว่าหายไปเลยเพราะเพราะอะไรนะ
โอ้โห อ๋อ อ่ะค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยต้อง concern เรื่องอย่างนี้มากๆนะจริงๆพอลักษณะข่าวมันเป็นอย่างนี้นะตลาดหลักทรัพย์ต้องมีการทำอะไรเครื่องหมายอะไรบางอย่างแล้วเขาขึ้นไหม
อืมค่ะ ค่ะ เอ่อมีการสอบถามไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันมีตั้งแต่ประเด็นปี
เขามีเครื่องหมายไหม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีคดีความแต่เนี้ยมีการคือมันมันมันสิ้นสุดคือวันที่น่าจะครึ่งปีที่ครึ่งปี
ครับครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องของอายุการใช้งานมันก็เลยมีการโนติสมาจากทางด้านกระทรวงนี่แหละค่ะ
ครับ อ่าเพราะเพราะเรื่องอย่างเงี้ยพอสัมปทานมันมีประเด็น ทั้งบวกและลบด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ลบอย่างเดียวนะถ้ามันพลิกอีกด้านหนึ่งก็จะบวกเลย
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กำลังจะบอกว่าบวกก็มี
มันจะมีผลทันที
คือบวกเนี่ยทุกคนต้องบอกว่ามันมีโอกาสด้วยเหมือนกันคนรอแจ็คพอตคือพอเป็นประเด็นประเด็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าไทยคมสามารถไปจับคู่กับ
คือ
บรรดารัฐวิสาหกิจแคทซึ่งเขาก็สนใจจะทำนะคะแล้วก็มีการทำธุรกิจคือดาวเทียมวงโคจรต่ำไม่รู้อันนี้เป็นเป็นเรื่องของเอ่อการลงทุนที่น้อยลงแต่ว่าใช้เรื่องของให้บริการทั้งอินเทอร์เน็ตหรือบรอดแบนด์หรือว่าพวกไฟเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยได้ดีสู้กับพวกตอนนี้พวกสตรีมมิ่งที่เข้ามาแข่งขันกับเขาทีวีดาวเทียมมันลดน้อยลงคนไปดูอินเทอร์เน็ตมากขึ้นก็จะได้เข้าไปแข่งขันตรงนี้ได้มากขึ้นถ้าเกิดจับพลัดจับผลูไปได้มาจริงๆแล้วมีการเทคโอเวอร์เกิดขึ้นก็ตรงกันข้ามนะราคาหุ้นมันก็จะตอบรับแต่ตอนนี้มันยังไม่ตอบรับไงอีกเรื่องนึงคือก่อนหน้านี้อีลอนมัสก์เขาเรียกว่าอีลอนมัสก์
ครับ อืม ครับ อ่าอ่า ครับ ก็จะตรงข้าม ครับ เรื่องอะไรนะ อ๋ออีออนมัสก์
เข้ามาเหมือนมีข่าวว่าจะเจรจาให้ตัวไทยคมไปใช้ วงโคจรของเขาซึ่งในการยิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตพวกไฟเบอร์ต่างๆมามาใช้บริการได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดำเนินการถึงขั้นไหนมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการแค่สะกิดคุยกันเฉย
อ่า เออ แต่พูดจริงๆนะชั่วโมงนี้นะตลาดฮอตๆอย่างนี้นะ
ๆค่ะ
ตัวหุ้นมีเยอะแยะผมว่ามีอีกเป็นร้อยสองร้อยตัว
ถูกต้องอ่า
ทำไมต้องไปได้เสียในหุ้นที่เรายังไม่รู้นะครับ
ค่ะ แล้วมันมีผลต่อ INTUCH ค่ะคุณเอกคือ INTUCH มันมีประเด็นเรื่องของการจ่ายปันผลที่ดีคนก็เลยมองอาจจะพอติดตรงนี้ปุ๊บฟ้องไทยคมด้วยฟ้อง INTUCH ด้วยนะครับผู้ถือหุ้นมันก็เลยทำให้กดดันราคาหุ้นถ้าดู
ครับ
INTUCH ความจริงมันพอสู้ไหวมาคุณเอกเรื่องของราคาหุ้นต่อรองกันว่ามีประเด็นลบตรงนี้แต่ว่าเขาจ่ายปันผลดีอะ
ถ้าถ้าเป็นผมนะตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติจะต้องซื้อ ไอ ซี ที เนี่ย
ค่ะ
ผมเอาง่ายๆเลยซื้อ Advance
อ๋อเออเออ
คือง่ายๆเลยผมผมเชื่อว่าหนึ่งในการที่ต่างชาติเข้าขายเนี่ย Advance ต้องมีผล
ค่ะ
อาจจะไม่ได้แรงเหมือนหุ้นไฟฟ้านะครับอย่าง
ค่ะ
เอ็กคอม เนี่ยโอ้โหลงแรงมาก
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นการ short covering คืนเนี่ยมันมีไม่เยอะแต่ว่าเวลาเขากลับมาเนี่ยโอกาสกลับมาใน
ค่ะ
Advance ก็มีถ้าเอาง่ายๆนะครับ
อืมจ้ะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะแล้วก็เป็นหุ้นที่เอามาคุยให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวไทยคมกลายเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองค่ะ